เอานะคุณณัฐพลคนเดียวเลยนะคุณณัฐพลคนเดียวเลย ฟังดีๆคุณณัฐพลนะเอานะคุณณัฐพลคนเดียวคนอื่นรอนะครับ ฟังนะคุณณัฐพลนะครับ แอปคุณรู้จักแอปพลิเคชันใช่ไหมแอปพลิเคชันนะครับ บริษัท Droprich นะเป็นแอป ช้อปปิ้งที่แบบขายอาหารเสริมเครื่องสำอางความงามหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ Droprich จะเอามาไว้ในแอปนะครับ Shopee Lazada เนี่ย เขาก็เป็นแอปเหมือนกัน แอปทุกแอปต้องการ คนโหลดแอปอ่าใครก็ตามที่มีมือถือโหลดแอปเข้าไปนะสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับแอปแอปนั้น โอเคทีนี้ Shopee Lazada เขาทำโฆษณาเอง เขาจ้างดาราเขาจ้างพรีเซนเตอร์เขาไปยิง ad YouTube YouTube ให้คนโหลดแอปเองซึ่ง เราไม่เกี่ยวเราเป็นแค่ลูกค้าไปช้อปปิ้งอย่างเดียวเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแอปเหล่านั้นเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำโฆษณาเราเป็นแค่ลูกค้าถูกไหมอ่าทีนี้แอป Droprich แอป Droprich เนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ย นะที่มีอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางเนี่ย แอป Droprich เนี่ยไม่ได้ทำโฆษณาเองไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ ไม่ได้ทำการตลาดแต่เปิดโอกาสให้ ใครก็ได้ที่อายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป มาช่วย บริษัททำโฆษณา มาช่วยทำโฆษณา เข้าใจไหมครับ ใครก็ได้ที่ มีมือถือคุณก็แค่บอกให้เขาโหลดแอปลงไปในมือถือ เข้าใจยัง นะ โหลดแอปลงไปในมือถือคุณจะบอกเขาด้วยเหตุผลอะไรก็ได้คุณจะบอกว่าแอป Droprich สามารถสร้างรายได้ได้เขาก็โหลดแอปได้ แอป Droprich มีสินค้าเยอะแยะมากมายเขาก็โหลดแอปได้ แอป Droprich มีสินค้าที่ทดลองให้สั่งซื้อไปกิน เขาก็โหลดแอปได้คุณจะบอกให้ เพื่อนๆคนรู้จักหรือคนในอินเทอร์เน็ตโหลดแอปด้วยวิธีไหนอันนั้น มันก็แล้วแต่เราหรือเราสามารถที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำโฆษณาให้คนโหลดแอปได้ เข้าใจใช่ไหม ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากโหลดแอปถ้าเขารู้ว่าแอป Droprich สามารถ สร้างรายได้ให้เขา ถูกไหมอ่ะผมถามหน่อยถ้ามีแอปแอปหนึ่งสามารถสร้างรายได้ได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้อง ลงทุนคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้าในแอปทั้งหมด นะ ถ้าเขารู้ทำไมเขาจะไม่โหลด แล้วเขาก็สามารถทำควบคู่กับงานประจำเขาได้ด้วย นะ บอสกำคนกัมพูชาที่เขาอยู่ประเทศไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสคนกัมพูชาที่เขาอยู่ในประเทศไทยกัมพูชาเลยสมัครสมัครได้นะตอนนี้กัมพูชาก็สมัครได้นะ
ใช่ครับ
คนที่อยู่ต่างประเทศคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถสมัครได้นะเอาเป็นว่าแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้อ่ะคุณรัฐพลเข้าใจไหม เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้น ใครโหลดก็ได้ คุณเจอใครคุณเจอใครก็อ่ามีแอป Droprich สร้างรายได้ยังยังก็ให้เขาโหลดสิ ให้เขาโหลดจบแล้ว คุณเจอใครคุณก็ให้เขาโหลดเขาโหลดเขาโหลดจบจบจบนะ ส่วน นะ เราจะมีรายได้ยังไงนะนะทีนี้จะรู้ได้ไง เราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้ โหลดแอปผ่านจากเรา ก็ง่ายๆมันจะต้องผูกโค้ดกัน โอเคจำไว้เลยมันมันจะต้องผูกโค้ด ถ้าไม่มีโค้ด ก็จะไม่รู้ว่าคนนี้โหลดแอปผ่านจากเรา เก็ตไหม เราต้องผูกโค้ดกับเขาจะได้รู้ว่าคนนี้ โหลดเราเป็นคนบอกนะ เข้าใจไหมถ้าไม่มีโค้ดผูกล่ะ เราไม่ได้คุณเป็นคนบอก get ไม่ get เพราะฉะนั้น คุณจะต้องผูกโค้ดทุกครั้ง นะจะต้องผูกโค้ดทุกครั้ง ในการสมัครในการดาวน์โหลด นะโอเคในการดาวน์โหลดง่ายมากๆเขาไปโหลดแอปเนี่ยคุณก็เอาโค้ดให้เขาอ่ะผูกโค้ดนะได้คูปองสามร้อยบาท ใครก็ตามที่โหลดแอป ครั้งแรกตอนนี้ ได้คูปองสามร้อยเลยทันที โหลดปุ๊บ คนไทยที่อยู่ในอินเดียทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ทำได้นะ อ่ะมีใครเข้าใจยังนะมีแค่นี้แอปอะนะ เรามาช่วยบริษัททำโฆษณาทางแอป ยิ่งเรามีคนโหลดแอปมากเท่าไหร่นั่นคือลูกค้าเรา นั่นคือคนที่เราจะมีได้ เขาช้อปปิ้งเงินเด้งเลย